การค้นหาร้านค้าที่สามารถใช้สิทธิ์ร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส อาจเป็นเรื่องที่ดูซับซ้อนในตอนแรก แต่จริงๆ แล้วมันง่ายมาก หากคุณรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร การทำความเข้าใจวิธีการค้นหาร้านค้าผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่งพลัส ดอท คอม จะช่วยให้คุณวางแผนการเดินทางและใช้สิทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จุดเริ่มต้นที่ดีคือเข้าไปที่เว็บไซต์นี้จากนั้นเลือกเมนูค้นหาร้านค้า ซึ่งจะพาคุณเข้าสู่หน้ารวมร้านค้าทั้งหมด ในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศไทย ระบบจะให้คุณเลือกจังหวัดหรือพื้นที่ที่สนใจรวมถึงประเภทของร้านค้าต่างๆ เพื่อให้คุณ สามารถค้นหาได้ตรงจุดที่สุด หลังจากเลือกพื้นที่และประเภทของร้านค้าแล้วระบบจะแสดงผลลัพธ์เป็นรายการร้านค้าที่ร่วมโครงการในพื้นที่นั้นๆ ซึ่งคุณสามารถเลือกดูชื่อร้าน และดูว่าร้านไหนอยู่ในจังหวัดใกล้เคียง หรือพื้นที่ที่คุณสะดวกเดินทางไปใช้สิทธิ์ได้นอกจากนี้คุณยังสามารถเลือกดูข้อมูลร้านค้าในแต่ละพื้นที่ได้ง่ายขึ้นด้วยการเลือกเมนู คนละครึ่ง พลัส เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจที่สุด อย่าลืมว่าคุณสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาดังกล่าวคือเวลาที่คุณสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ซึ่งวันที่สำคัญคือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เป็นวันแรกที่รัฐอนุญาตให้เริ่มใช้สิทธิ์หากคุณพลาดโอกาสในวันแรกก็อาจจะพลาดสิทธิ์ไปเลย เพราะถ้าไม่ใช้ตามกำหนดก็จะเสียสิทธิ์นั้นไปโดยปริยาย และแน่นอนว่านี่คือหนึ่งในโอกาสดีที่จะช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันลองใช้วิธีนี้ดูแล้ว คุณจะพบว่าการวางแผนใช้สิทธิ์ก็ไม่ใช่ นาเรื่องยากอีกต่อไป